สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านางสาวศิรัญญาจินดาหนามนะคะ เปิดร้านแล้วจ้าขอให้ร้านแตกง่ายๆนะคะ ขอให้ร่ำรวยเฮงปังๆยอดขายทะลุเป้าค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สาธุสาธุเจ้าที่พระพรหมนะ แล้วก็ องค์พระพิฆเนศนะคะ ขอให้ค้าขายร่ำรวยเฮงๆปังๆจ้ะเปิดร้านแล้ว เปิดร้านแล้ว ขอให้ปังๆเด้อจ้าขอให้ปังๆนะคะ สาธุสาธุค่ะ ค้าขายร่ำรวยนะคะ เปิดร้านที่ไหนล่ะบัวผันเพิ่นว่าที่ห้างร้านนะคะ แล้วก็จะมีอะไรล่ะเพิ่นว่าก็จะมีเสื้อสูทนะคะ เสื้อสูทแล้วก็ชุดเดรสนะคะ พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็มาเอาเด้อจ้ะเสื้อสูทนะคะ เสื้อสูทคุณผู้หญิงแล้วก็เสื้อสูทคุณผู้ชายนะคะ ที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการจะเป็นเทรนด์สไตล์เกาหลีญี่ปุ่นเด้อค่ะ มาแวะมาเลือกมาชอบเอาไปสวมไปใส่กันเด้อจ้า ปีนี้ก็เป็นปีที่กำลังจะหนาวแล้วก็สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายโดยการมาเอาเสื้อไหมพรมนะคะนี่ เสื้อไหมพรมบัวผันสวมใส่อยู่นี่นะ อยู่ที่ห้างร้านค้าของเราเลยค่ะ ร้านอะไรล่ะเพิ่นว่าร้านไดมอนด์มันนี่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดจ้ะผ่านไปผ่านมาก็มาเด้อที่ห้างร้านบิ๊กซีเราเลยมานะคะ มาเที่ยวมาช็อปก็มาเป็นกำลังใจให้กัน มาทักทายมาส่งรอยยิ้มนะคะ บอกรักบอก love ไปด้วยกันเลย มาสิพาไปเบิ่งว่าร้านบัวผันมีหยังแหน่เพิ่นว่ามีเสื้อเนาะราคาก็บ่แพงเดะร้อยเดียวค่ะก็มีนะคะ ก็มีเสื้อสูทคุณผู้หญิง แล้วก็สูทคุณผู้ชายค่ะ ด้านนี้ก็เป็นเสื้อสูทคุณผู้หญิงนะคะ ก็หน้าสดๆนะคะ ยังบ่ทันได้แต่งหน้าดอกพี่น้อง มาทักทายพี่น้องเลยนี่เสื้อสูทน่ารักๆนะคะ นี่ก็เสื้อวัยรุ่นนะคะ เสื้อกันหนาวค่ะ เสื้อกันหนาวเป็นผ้าธรรมดาค่ะ ด้านนี้บ่แม่นผ้าชีฟอง อีกด้านหนึ่งก็เป็นชุดเดรสเนาะค่ะ อีกคนละร้านร้านนี้ก็จะเป็นนี่ด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อสูทคุณผู้ชายนะคะ สวยๆหล่อๆเท่ๆข้างบนก็มีโชว์สวยงามเลยไปพายางไปบัดทีนี้มาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวร้านบัวผันก็จะมีนี่แหละ ก็จะดูง่ายๆนะคะ ที่ดูแลเป็นเซลล์นะคะ เป็นพนักงานขายนะคะ ยินดีต้อนรับก็จะมีชุดราตรีนะคะ ชุดเดรสนะคะ สวยๆงามๆนะจ๊ะมาเอาไปใส่นะคะ เป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อตัวละหนึ่งร้อยบาทจ้ะเป็นผ้าชีฟองนะคะ ที่นี่เน้นผ้าชีฟองใส่สวยงาม มีเสื้อสีขาวสวยๆงามๆก็มาเอาไปสวมใส่นะคะ ทำบุญตักบาตรหรืองานต่างๆนะคะ ที่ห้างร้านตัวนี้ก็เป็นมาผ้าไหมพรมแล้วด้านนี้เป็นผ้าไหมพรมนะคะ เป็นเสื้อกันหนาวไหมพรมนะคะ ก็ราคาบ่แพงแค่หนึ่งร้อยบาทค่ะ มาเด้อจ้ะมาเด้อจ้ะด้านนี้ก็เป็นเสื้อไหมพรมนะคะ เป็นราคากันเองกันเองค่ะ มาได้นะคะ มาหยิบมาช็อปนะคะ ด้านนู้นก็เป็นชุดเดรสสีดำนะคะ แล้วก็เป็นชุดออกงานต่างๆนะคะ มาเอาไปสวมไปใส่เด้อจ้ะด้านนี้ก็สวยๆงามนะคะ สไตล์เกาหลี ญี่ปุ่นเทรนใหม่ค่ะ มาเด้อค่ะ ชุดแดงสวยงามหมวก gift shop กระเป๋าเราก็มียินดีต้อนรับนะคะ มาเด้อมายางเที่ยวมานางยางช็อปมีบัวผันผ้ายาง มาเบิง บรรยากาศด้านนี้นะคะ ก็จะมาร้านค้านี้ก็จะไม่ยิงภาพวิวไปหาร้านอื่น ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัย ด้านนี้ก็จะมีกระเป๋านี่เด็กพี่พี่น้องมากระเป๋าแบบใดเท่เต้เท่ไหน เดี๋ยวก็จะได้คัดสรรมา ให้พี่น้องได้ช็อปนะคะ ได้เลือกซื้อก็มานะคะ ทักทายได้ว่าอยากได้รุ่นนี้เอ่ยก็ให้สั่งจองได้เลยนะคะ ว่าเอารุ่นนี้มาให้หน่อยเนาะเจ้านายเราก็จะจัดสรรให้อย่างดีอย่างเร็วอย่างด่วนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะ อย่าลืมมาล่ะ เสื้อผ้าเทรนใหม่ญี่ปุ่นสไตล์เกาหลีมาเลยนะคะ ที่ร้าน Diamond Money สุวรรณภูมิจ้า